แอนทองประสม อึ้ง อนันดา ยกเลิฟซีนดุเดือดหนักที่สุดในรอบกว่า สามสิบ ปี แฟนๆ ต่างตั้งตารอกับละครเรื่องใหม่เกมรักทรยศที่รีเมคมาจากซีรีส์เกาหลี ซึ่งได้เจ้าหญิงแห่งวงการแอนทองประสม กับพระเอกหนุ่มหล่อชื่อดังอนันดาเอฟริงแฮมมาเล่นด้วยกัน ล่าสุดแอนเปิดใจว่า งานนี้ถึงกับต้องลงมือเวิร์กช็อปเลิฟซีนจากที่ไม่เคยทำมาก่อน เพื่อความสนิทสนมกัน และเป็นการสะสมความรักความรู้สึกดีของตัวละครร่วมกันกับอนันดา และหลังจากที่ได้สนิทกันทำเอาทั้งคู่เล่นฉากเลิฟซีนได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้แอนยังได้ออกปากชมอนันดา ว่าเป็นเหมือนนางโชว์ที่ create ฉากเลิฟซีนให้น่าสนใจ ในฉากที่เหมือนจะสัมผัสเนื้อตัวอย่างหนัก ที่จริงแล้วแค่เอามือลูบไล้ผ่านๆเท่านั้น แต่ภาพที่เห็นหวือหวามากเล่นละครมากว่า สามสิบ ปี ไม่เคยเจอเลิฟซีนลีลาแบบนี้และหนักขนาดนี้ ถ้า on air ออกไปก็ไม่อยากให้ใครดูทั้งนั้น เพราะมันเยอะสำหรับเรา แต่คนที่ดูละครจะเป็นคนเข้าใจ รอดูเลยแซ่บแน่นอน